โอเคครับทำการลงแล้ว ลงอย่างนี้แหละง่ายดี เพราะว่ามันไม่ตึงครับ ลมอ่อนๆ มันก็ดีอย่างนะถ้าลงอย่างนี้นะ ลมอ่อนมากครับ แต่ไอตัวบนยังไม่ขยับครับไอตัวล่างขยับไปแล้ว ตัวย่างตัวล่างขยับไปแล้ว ไปเชือกนิดเดียวครับไปเชือกยังไม่ถึงสิบใจเลย ก้อนเชือกยังอยู่ยังเยอะ เชือกเก่าครับเชือกเมื่อสามปีสี่ปีที่แล้วครับ ลมอ่อนมาก อ่อนเกิน ตัวบนยังไม่ขยับครับตัวบน ตัวบนปล่อยสูงมากครับ ปล่อยอยู่ที่ประมาณเกือบสิบใจครับ แต่ตัวเนี้ยไม่ได้ปล่อยสูงครับปล่อยต่ำๆ นี่ก็ดีหน่อยครับ ดีหน่อยที่ว่า มันไม่ตึงครับโหถ้าตึง มันก็ไม่ธรรมดาครับถ้าตึง โอ้ยหัวทิ่มหัวทิ่ม อะไรวะหนักหัวไงวะ หนักหัวแน่แน่เลย แต่หัวทิ่มเว้ยเฮ้ย อะไรวะใส่ธนูนิดเดียวเอง ธนูแค่เล็กนิดเดียวเองมันหนักตรงไหนวะ บายแล้ว ธนูก็ไม่ได้ใหญ่ มาให้มันถึงนะ ถ้ามาไม่ถึงนะไม่ใช่เซียนแล้วนะเป็นเซียนนะ เอาละ มันไปยังไงของมัน ฮะ ขึ้นเนื้อหัวเลยเปรตเอ้ย เอาละเอาละ เอาละ วนไปดิวนไปดิ เอา เอา ไม่ได้ครับไม่ผ่านครับ จับเขาไม่ได้ครับ จ้ะมันเตลิดเนื้อหัวมันเตลิดผมครับมันเตลิดเตลิดหัวเลย มันเตลิดหัวผม ธนูก็ไม่ขาดครับแต่ลมมันไม่ค่อยมีข้างบน อ่าว่าวตัวใหญ่ตัวนั้นอีกใกล้จะตกแล้วครับ ก็คือ ไม่ไหว โอ้เหนื่อย จับเขาไม่ได้ครับเพราะว่า มันเตลิดเนื้อหัวผมครับมันเตลิดข้ามหัวผมไปเลย มีหวายตัวหนึ่งครับแล้วก็มีธนูพัฒนาตัวหนึ่งครับ แต่ว่าลมเบาไป ลมเบาไปไม่มีไม่มีเสียงธนูครับ ถามว่าธนูขาดมันไม่ขาดนะครับ ธนูไม่ขาดแต่ว่าลมมันเบาไปครับลมมัน เหมือนว่าฝนมันจะตกอะ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ไม่ผ่านครับจับเขาไม่ได้ครับคือว่ามัน เลยนิ้วหัวผมไปครับจับไม่ได้ ก็คือต้องรอดูตัวนู้นครับจะจับได้ไหม ต้องรอ ต้องรอดูเดี๋ยวผม ไปอีกคลิปหนึ่งครับเดี๋ยว ฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ โอเคครับผมสวัสดีครับผม